สวัสดีครับพี่น้องชาววัว คลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่อง เลี้ยงวัวอย่างไรให้ยั่งยืนนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาผมก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าผมเพิ่งเลี้ยงวัวได้4 ปีนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีช่วยพ่อแม่เลี้ยงบ้างนะครับแต่ก็เป็นคนละวิถีคนละแนวกันนะครับซึ่งถ้าจะว่ากันตามตรงนั้นตัวผมเองก็ยังไม่ถึงขั้นว่าเลี้ยงวัวอย่างยั่งยืนนะครับเนื้อหาที่ผมจะกล่าวในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ได้จากการที่รวบรวมข้อผิดพลาดของ เพื่อนๆที่เขาเลี้ยงวัวมาก่อนหน้าผมนะครับแล้วเขาก็เลิกเลี้ยงไปนะครับผมก็เอามาวิเคราะห์ว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เขาเลิกไปนะครับแล้วก็นำมาประยุกต์นำมาปรับใช้กับแนวทางของผมเองนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ต้องเลิกเลี้ยงวัวนะครับนั่นหมายความว่ามันก็เป็นแนวทางที่ผมยึดถือในปัจจุบันอยู่นะครับผมเชื่อมั่นว่าถ้าสามารถหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดของคนอื่นๆที่เขาทำแล้วเขาไม่สำเร็จได้นะครับตัวเราก็จะสำเร็จนะครับต่อไปนี้จะเป็นแนวทางการเลี้ยงวัวที่ผมเชื่อว่าจะทำให้ประสบความสำเร็จและก็ยั่งยืนได้นะครับ ข้อ 1 การเลี้ยงวัวให้อยู่รอดให้ต่อเนื่องและก็ให้ยั่งยืนนั้นจะต้องไม่เหนื่อยนะครับเหตุผลที่ผมพบเห็นบ่อยที่สุดนะครับที่คนเลิกเลี้ยงวัวก็คือเหนื่อยนะครับไม่มีแรงไปตัดหญ้านะครับเหตุผลในข้อนี้ผมรวมถึงว่าสุขภาพไม่ดีด้วยนะครับสุขภาพไม่ดีไปตัดหญ้าให้วัวไม่ไหวก็ต้องเลิกเลี้ยงนะครับขายทิ้งหมดคอกนะครับสาเหตุที่เหนื่อยกับการเลี้ยงวัวจนไม่สามารถที่จะเลี้ยงต่อไปได้นะครับต้องเลิกเลี้ยงนั้นก็เพราะว่าเลือกวิธีการเลี้ยงที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองนะครับคนส่วนใหญ่อาจจะทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น เลือกเลี้ยงวัวเพราะว่า คิดว่าวัวนั้นเป็นสัตว์กินหญ้านะครับ หญ้าเนี่ยเป็น วัชพืชที่เกิดตามธรรมชาติมีอยู่ทั่วไปมากมายนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่าในเมื่อวัวกินหญ้าเนี่ยการเลี้ยงวัวก็น่าจะไม่มีต้นทุนอะไรนะครับกรณีของผมเองนะครับก่อนที่ผมตัดสินใจเลือกเลี้ยงวัวนะครับผมตัดสินใจระหว่างการเลี้ยงหมูกับการเลี้ยงวัวนั้นจะเลี้ยงอะไรดีนะครับสุดท้ายเนี่ยผมก็เลือกเลี้ยงวัวนะครับเพราะเชื่อว่าวัวเนี่ยกินหญ้าเป็นอาหารนะครับเราปลูกหญ้าให้วัวกินเนี่ยมันก็น่าจะประหยัดต้นทุนประหยัดค่าอาหารได้นะครับแต่หมูเนี่ยเราต้องซื้ออาหารให้เขากินนะครับดังนั้นเนี่ยต้นทุนก็น่าจะสูงมันก็จริงนะครับว่าวัวกินหญ้าเป็นอาหารตามธรรมชาตินะครับและหญ้าเนี่ยก็เป็นอาหารที่ถูกที่สุดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราสามารถปลูกหญ้าเองได้นะครับแต่ปัญหาก็คือการปลูกหญ้าและตัดหญ้ามาให้วัวกินนั้นใช้แรงงานสูงใช้เวลานะครับแล้วก็ต้องทำงานตากแดดนะครับมันลำบากมันเหนื่อยมากนะครับหลายคนก็ต้องเลิกเลี้ยงวัวไปเพราะว่าเกี่ยวหญ้าไม่ไหวนะครับตัวผมนั้นก็ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวเหมือนกันนะครับโดยผมปลูกหญ้าเนเปีย และหลังจากปลูกหญ้าเนเปียมาสับให้วัวกินได้อยู่ 2 ปีนะครับ ผมก็ได้พบว่ามันเหนื่อยและมันหนักมากนะครับ ถ้ายังปลูกหญ้าตัดหญ้าเลี้ยงวัวต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะเลี้ยงไม่ไหวและก็ต้องเลิกเลี้ยงในที่สุดนะครับ ผมจึงตัดสินใจเปลี่ยนแนวทางในการเลี้ยงวัว โดยมาให้กินอาหาร TMR มากกว่าการใช้หญ้าสดเป็นหลักนะครับ ผมก็ยังต้องใช้หญ้าอยู่นะครับ โดยใช้หญ้าเป็นส่วนผสมของอาหาร TMR นะครับ ซึ่งก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถลดปริมาณการใช้หญ้าได้เหลือ 1 ใน 4 เท่านั้นนะครับ หลังจากปรับเปลี่ยนวิธีการให้อาหารวัวการเลี้ยงวัวจากการเลี้ยงหญ้าเป็นหลักมาให้กินอาหาร TMR งานของผมก็เบาขึ้นนะครับทำให้ผมสามารถเลี้ยงวัวได้ต่อนะครับ ที่ผมกล่าวไปแล้วนั้นไม่ใช่ว่าการปลูกหญ้าเลี้ยงวัวน่ะจะเป็นวิธีที่ผิดนะครับ ผมก็เชื่อว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดอยู่ เพียงแต่ว่าวิธีนั้นเนี่ยมันยังไม่เหมาะกับผมในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ การปลูกหญ้าและตัดหญ้ามาให้วัวกินนั้นนะครับ จะต้องใช้พื้นที่มาก จะต้องมีระบบน้ำที่ดี แล้วก็จะต้องมีเครื่องจักรช่วยในการเก็บเกี่ยวนะครับ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวไปนั้น อาจจะมีต้นทุนสูงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำหรือไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรที่ใช้ในการเก็บเกี่ยวหญ้านะครับ ล้วนแต่มีราคาแพงทั้งสิ้น มันจึงไม่เหมาะกับผมในช่วงนี้นะครับ ปัจจัยข้อที่2นะครับในการที่จะเลี้ยงวัวให้ยั่งยืนนะครับ จะต้องขายวัวให้ได้ราคานะครับ ทุกคนก็อยากจะขายวัวให้ได้ราคากันทั้งนั้นนะครับ คนจำนวนไม่น้อยก็หันไปเลี้ยงวัวตามกระแสนะครับ เพราะว่าคาดหวังว่าจะได้ขายให้ได้ราคานั่นเอง มีชาวบ้านจำนวนมากหันไปเลี้ยงวัวลูกผสมบราหมันแดงๆนะครับ โครงสร้างใหญ่ๆ เพราะคาดหวังว่าจะขายให้ได้ราคาดีๆนะครับ ส่วนคนที่พอมีทุนทรัพย์หน่อยก็หันไปเลี้ยงวัวบราหมันเลือดร้อยนะครับ เพราะเห็นว่าขายทีก็ได้หลายแสนนะครับ หลายคนเชื่อว่าวัวสวยๆเนี่ยจะขายตัวของมันเองได้นะครับ ตามคำโฆษณาของคนที่เขาเชี่ยวชาญในวงการวัวงามนะครับ จึงพากันยอมทุ่มเงินมหาศาลนะครับ เป็นแสนหรือหลายกรณีก็หลายแสนบาทนะครับ ในการซื้อวัวงามๆสักตัวหนึ่งเอามาเลี้ยงนะครับ เพราะหวังว่าจะได้ลูกงามๆแล้วก็ขายได้ราคาหลักแสนนะครับ แต่สุดท้ายก็ต้องขาดทุนกันอย่างมหาศาลนะครับ ในความเป็นจริงนะครับวัวเนี่ยต่อให้สวยขนาดไหนก็ไม่สามารถขายตัวเองได้นะครับ เจ้าของวัวก็ต้องเป็นคนขายวัวอยู่ดีนะครับ ถ้าเจ้าของวัวเป็นคนมีชื่อเสียงในวงการซื้อขายวัวนะครับ มีความน่าเชื่อถือ มีประวัติมาอย่างยาวนานนะครับ ก็สามารถขายวัวได้แพงนะครับ แต่เกษตรกรรายย่อยตาสีตาสา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรมีมือใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มเลี้ยงวัวนี่นะครับ ก็ไม่มีทางที่จะขายได้ราคาแพงเลยนะครับ เกษตรกรรายย่อยและเกษตรกรมือใหม่นะครับ จึงควรมุ่งเน้นไปที่เนื้อเป็นหลักนะครับ เนื้อตัวไหนเนื้อสายพันธุ์ไหนที่ราคาดีเราก็ เลี้ยงวัวสายพันธุ์นั้นนะครับ นอกจากจะขายให้ได้ราคาดีแล้วนะครับ ยังต้องขายให้ได้อย่างต่อเนื่องและก็สม่ำเสมอด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ต่อเนื่องสม่ำเสมอแล้วมันก็ไม่ยั่งยืนนะครับ ไม่ใช่ว่าวันนี้ขายได้ตัวละแสน แต่วันต่อไปขายได้ตัวละหมื่นอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ ความยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีความต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ ข้อนี้สำคัญมาก เพื่อจะให้ขายให้ได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ ให้ได้ราคาดีนะครับ เกษตรกรเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเครือข่ายสมาชิกนะครับ หรืออาจจะเป็นสมาชิกสหกรณ์หรือว่าสมาชิกเครือข่ายขุนวัวนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช่สมาชิกเครือข่ายแล้วเนี่ยไม่มีที่ไหนสามารถรับประกันในเรื่องของราคารับซื้อได้เลยนะครับ แต่การจะเข้าเป็นสมาชิกเครือข่ายไม่ว่าจะที่ไหนนะครับ ก็จะต้องยอมรับในกฎกติกาของ เครือข่ายนั้นๆนะครับ จะต้องพัฒนาตัวเองให้ได้มาตรฐานตามที่เขากำหนดตามที่เขาต้องการนะครับ การเข้าเป็นเครือข่ายสมาชิกไม่ว่าจะที่ไหนนะครับ ปี 2 ปีแรกนี่นะครับ ก็จะลำบากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงของการ ปรับเปลี่ยนแนวทางในการเลี้ยงนะครับ แล้วก็อาจจะต้องใช้ทุนค่อนข้างมาก แต่ถ้าผ่านช่วง 1-2 ปีแรกไปได้แล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่วัฏจักรตามปกติแล้วความมั่นคงก็จะมีมากขึ้นนะครับ ความยั่งยืนก็จะเกิดขึ้นแล้วนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับก็คือจะต้องควบคุมต้นทุนให้ได้นะครับ การควบคุมต้นทุนไม่ใช่แค่ต้องไปตัดหญ้ามาให้วัวกิน ไม่ซื้ออาหารให้วัวกินนะครับ หรือว่าพยายามหาอาหารลดต้นทุนมาให้วัวกินนะครับ การควบคุมต้นทุนนั้นครอบคลุมไปถึงตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์และก็ขนาดของวัวนะครับ ที่เราจะมาเลี้ยงนะครับ วัวตัวใหญ่ใช้ต้นทุนสูง วัวตัวเล็กใช้ต้นทุนต่ำนะครับ เราต้องเลือกวัวที่จะเลี้ยงเนี่ยให้เหมาะสมกับ ความสามารถของเรานะครับ วิธีการเลี้ยงก็มีความสำคัญไม่ใช่น้อยนะครับ เราควรจะกำหนดวิธีการเลี้ยงเนี่ยออกแบบวิธีการเลี้ยงนะครับ ให้เหมาะสมกับทำเลที่ตั้งของเรานะครับ ที่ฟาร์มของผมเป็นทุ่งนานะครับ นอกฤดูเพาะปลูกเนี่ยผมก็สามารถที่จะปล่อยวัวเข้าไปหากินตามทุ่งนาได้นะครับ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ประหยัดมากนะครับ เพราะว่าวัวเนี่ยจะได้ไปหากินหญ้าตามธรรมชาติตามทุ่งนานะครับ แล้วก็ตกเย็นมาผมก็จะให้กินอาหารเสริมเล็กน้อยนะครับ เพื่อกระตุ้นเพื่อบำรุงให้เขาอ้วนเร็วขึ้นนะครับ ต้นทุนในการเลี้ยงวัวหน้าแล้งของผมนะครับ จะต่ำกว่าต้นทุนในการเลี้ยงวัวหน้าฝนถึง 60% นะครับ การกำหนดปฏิทินการปฏิบัติงานก็มีส่วนช่วยลดต้นทุนได้ไม่น้อยเช่นกันนะครับ ถ้าเรามีการกำหนดปฏิทินการปฏิบัติงานให้เหมาะสมกับฤดูกาลและก็ทำเลที่ตั้งของฟาร์มเรานะครับ เราก็จะช่วยลดต้นทุนได้อย่างมหาศาลนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมกำหนดปฏิทินให้แม่วัวเนี่ยคลอดลูกประมาณเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนะครับ เพราะว่าแม่วัวหลังคลอดนะครับ จะผอมมากแล้วก็จะโทรมมากนะครับ แม่วัวจำเป็นที่จะต้องได้รับอาหารอย่างเพียงพอนะครับ ได้รับอาหารที่มีสารอาหารที่ดีด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นแม่วัวก็จะผอมโทรมมากเกินไปนะครับทำให้ฟื้นตัวช้าแล้วก็กลับสัตว์ช้านะครับ ในบางกรณีเนี่ยอาจจะทำให้แม่วัวเนี่ยมีภูมิต้านทานต่ำล้มป่วยได้ง่ายนะครับทุกปีผมจะเริ่มปล่อยแปลงประมาณต้นเดือนธันวาคมนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าแม่วัวเนี่ยคลอดประมาณเดือนตุลาคมพฤศจิกายนนะครับแม่วัวเนี่ยก็จะได้ถูกปล่อยแปลงให้ไปหากินหญ้าตามธรรมชาติตามทุ่งนานะครับแม่วัวก็จะสามารถกินได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็มื้อเย็นเนี่ยพอเข้ามาเนี่ยผมก็ให้กินอาหารเสริมเพียงเล็กน้อยนะครับทำให้ผมเนี่ยช่วยลดต้นทุนในการบำรุงแม่พันธุ์ไปได้มากเลยทีเดียวนะครับเมื่อแม่พันธุ์ได้กินอาหารอย่างเต็มที่นะครับได้เดินออกกำลังกายจะทำให้แม่วัวเนี่ยมีความสมบูรณ์พันธุ์ที่เร็วนะครับประมาณเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาคมก็จะกลับสัตว์อีกรอบนะครับถ้าวัวแม่พันธุ์ได้รับการผสมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมนะครับ แม่วัวก็จะคลอดประมาณเดือนตุลาคมพฤศจิกายนนะครับก็จะวนๆกันอยู่แบบนี้นะครับผมจะหลีกเลี่ยงไม่ให้แม่วัวเนี่ยนะครับคลอดในช่วงต้นหน้าฝนนะครับก็คือตั้งแต่พฤษภาคมไปจนถึงกรกฎาคมนะครับเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผมขังคอกยืนโรงแล้วนะครับผมจะต้องให้อาหารวัวกินเนี่ย2มื้อนะครับซึ่งเป็นการซื้อนะครับต้นทุนก็จะสูงมากยิ่งวัวแม่ลูกนะครับที่จะต้องให้นมลูกกินเนี่ยนะครับก็จะต้องได้รับสารอาหารที่มากขึ้นเป็นพิเศษนะครับดังนั้นต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็นอีกอย่างมากเลยนะครับนอกจากต้นทุนค่าอาหารจะสูงแล้วนะครับยังเป็นช่วงที่มีความเสี่ยงสูงอีกด้วยนะครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่เดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนตุลาคมนี่นะครับจะมีโรคพยาธิระบาดอย่างหนักนะครับวัวลูกผสมชาโรเล่นะครับจะไม่ทนพยาธินะครับโดยเฉพาะพยาธิเม็ดเลือดนะครับก็ต้องระวังกันไว้ให้ดีนะครับถ้าแม่วัวคลอดลูกช่วงต้นฤดูฝนนะครับ แม่วัวก็จะให้นมลูกแม่วัวก็จะผอมนะครับ แล้วก็จะมีภูมิต้านทานต่ำนะครับเสี่ยงต่อการล้มได้ง่ายนะครับผมจึงหลีกเลี่ยงที่จะผสมแม่วัวนะครับในช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนตุลาคมนะครับวัวป่วยวัวล้มการสูญเสียแล้วก็การที่แม่วัวไม่ได้ลูกตัวต่อตัวเนี่ยก็เป็นต้นทุนอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับยิ่งวัวราคาถูกแบบนี้นะครับถ้าเราเลี้ยงวัว1 ปีเนี่ยแล้วไม่ได้ลูกวัวนี่นะครับถือว่าเป็นต้นทุนที่สูงมากเลยครับการใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงก็เป็นส่วนหนึ่งของการควบคุมต้นทุนนะครับในแต่ละปีผมเสียค่าผสมเทียมไปหลายหมื่นบาทนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังจะต้องมีการซ่อมในการผสมซ่อมอีกหลายครั้งเหมือนกันนะครับแม่วัวหลายตัวก็เป็นสัตว์เงียบนะครับเป็นสัตว์ไม่ชัดเจนทำให้เราไม่สามารถจับสัตว์ได้นะครับทำให้พลาดโอกาสในการผสมไปนะครับส่งผลให้พลาดโอกาสที่เราจะได้ลูกวัวปีต่อปีนะครับดังนั้นเนี่ยพ่อพันธุ์คุมฝูงจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับผมเริ่มใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงอย่างจริงจังมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ผมก็เริ่มได้ผลผลิตมาแล้วนะครับโดยคาดว่าปีนี้เนี่ยผมจะมีผลผลิตลูกวัวในคอกนะครับประมาณ 14-15 ตัวนะครับที่กล่าวไปข้างต้นนั้นนะครับเป็นแนวทางแล้วก็เป็นเป้าหมายที่ผมตั้งเอาไว้นะครับณปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังไม่ถึงจุดนั้นนะครับผมพยายามเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองเพื่อให้ได้สำเร็จตามเป้าหมายให้ได้นะครับก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ